สวัสดีครับวันนี้จะมาต่อใบงาน Toggle กันนะครับ ขั้นตอนแรกครับ เอายี่สิบสี่โวลต์เข้าคอมนะครับ ต่อไปครับศูนย์โวลต์ไปเข้าคอมนะครับ ต่อไปครับ เอ็กซ์ หก ไปเข้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ต่อไปต่อเอาพูดกันนะครับ Y ศูนย์เข้า หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ หยุดก็หยุด
ครับ
หลังจากต่อเสร็จแล้วเราจะมาทดลองเลยนะครับ กด เอ็กซ์ หก จะ สายพานจะเคลื่อนที่ไม่ได้กด เอ็กซ์ หก ก็หยุดนะครับ คอมครับ